ที่แบบ ทุกคนให้มาด้วยความแบบรัก
นะปีแรกที่พี่ตั้งวงใช่ไหมพี่ตั้งวงเนี่ยมันเป็นปาฏิหาริย์เลยคือพี่มีงานปั๊บคือมันขึ้นมาเลยตั้งแต่ก้าวแรกที่พี่แยกตัวออกมาทำวงแล้วทีเนี้ยพี่ก็เก็บเงินอย่างเดียว
อืม อืม
คือบางเดือนเนี่ยช่วงนั้นยังไม่มีรายจ่ายเนาะแต่กำไรมันก็ไม่เยอะหรอกแต่พี่ก็ไม่ค่อยได้ให้อะไรหรือไม่ได้ทำบุญเพราะว่ากลัวตัวเองจะไม่มีหมุน
อืม
กลัวตัวเองจะไม่มีแต่เอาไปเอามาไปเสียเพราะอุบัติเหตุ
อืม
ไปเสียเพราะสิ่งที่ไม่ควรจะเสีย รถอยู่ดีๆไปจอดอยู่กลางถนนเนี่ยรถพังอยู่กลางถนนรถมาชนเราก็ต้องรับผิดชอบไม่ใช่แค่รับผิดชอบด้วยเงินค่าใช้จ่ายนะ
อืม อืม
เราต้องไปดูเขาเราต้องไปเจรจาเราต้องไปคือทุกอย่างเรื่องมันวุ่นวายไปหมดแต่พอ
มันเหมือนมีอะไรต้องจ่ายเนาะ
ใช่ครับพอหลังจากนั้นเราทำบุญกับโรงพยาบาลทำบุญกับคนด้อยโอกาสทำบุญกับผู้สูงอายุ
อืม อืม
เลี้ยงลูกน้อง แจกลูกน้องบ่อยๆเราจะไม่เสียเรื่องพวกนี้เลย
อืม
รถพังก็ส่วนน้อยมากซึ่งเปรียบเทียบจากแต่ก่อนที่พี่ก็เป็นจริงๆคือเป็นคนทำบุญแหละเพราะว่าเราเกิดจากวัดเนาะ
อืม อืม
เราเกิดจากวัดเราเป็นคนจนเราได้รับการให้มาก่อนแต่ว่าในช่วงแรกที่พี่ตั้งวงอ่ะมันขึ้นมากมันก็ได้มาแต่เราไม่อยากจ่ายบ่อยากทำบุญเพราะว่าเราก็เก็บไว้นี่แหละเพราะว่ามันเป็นก้าวแรกของเรา
อืม
มันก็ไม่ได้หลายดอกแต่ว่า
อืม
ถ้าเราไม่ทำมันก็จะพี่คิดว่ามันจะเสียไปอย่างลักษณะ
มันมีอะไรจะออกมันต้องมีทางออก
มันต้องมีทางออก
อืม
แต่ถ้าออกแบบนั้นมันไม่ดีนะมันคือขวัญกำลังใจถ้าสมมติว่าเรื่องอุบัติเหตุปุ๊บเนี่ยมันคือลูกทีมเขาเสียขวัญแล้ว
อืม
ผมจะเล่าให้ฟังผมพาลูกน้องไปแสดงแม่สอดรถบัสเคยตกเหว
อืม
แต่อันนี้คือผมเล่าเป็นครั้งแรกเลย ผมไปแสดงแม่สอดปีแรกที่ตั้งวงนะครับ
อืม
น่าจะประมาณตั้งวงปีที่2หรือปีแรกนี่แหละ
ค่ะ
แต่ก็คือเป็นครั้งแรกที่ได้ขึ้นแม่สอดรถไปตกเหวรถบัสคันนั้นแต่รถบัสคันนั้นเป็นรถเช่าตอนนั้นคือเรายังเช่าอยู่คันนั้น
ถ้าเราต้องรับผิดชอบเขาด้วยใช่ไหม
แล้วที่ ไม่ก็คือรถเขาต้องรับผิดชอบตัวเองแต่เราอ่ะลูกน้องคือ เรื่องของเรื่องคือมันขึ้นเขาอย่างนี้ใช่ไหม
เออแต่มันไหลลงสิ
รถคนขับรถอ่ะเขาสลับเกียร์
อ๋อ
แล้วแรงรถมันไม่ไหว
เออเออ
มันก็แบบอ่อนแรงแล้วทีเนี้ยมันไหลลงมาแล้วมีรถ10
อืม
ล้อขนส่งอ่ะไปขวางไว้ถ้างั้นก็คือ
อืม อืม
จบ
อืม
แต่มันเหมือนกับ เราก็ยัง มีดวง มีซอยอยู่แต่ว่าคือลูกน้องคือเสียขวัญตอนนั้นสมหญิงก็ยังอยู่เลย
เออเหรอ
ยายบึงก็อยู่บนรถคันนั้น
อืม
แล้วทีนี้ก็ พี่ก็ มาแจกผูกแขนทุกคนไม่พูดเงียบคือที่วงอ่ะจะไม่ค่อยให้ลูกน้องได้โพสต์เรื่องดราม่าอันนี้ก็คือจะเป็นกฎเลย เรื่องแบบนี้เพราะสุดท้ายแล้วคนที่แก้คือเรา เรื่องแบบนี้ก็มีแต่ว่าคือไม่มีใครเสียชีวิตแล้วก็
อืม
ไม่เจ็บบอกอายุดีมีแห้งเราก็ไม่อยากเจอเรื่องแบบนี้อีก
อืม
พี่ก็เลยทำบุญอธิษฐานตลอดว่าขอให้การเดินทางปลอดภัยขอให้คนขับรถ แบบหูแจ่งตาใสมี ไม่เหนื่อยแล้วก็สามารถพาพวกเราเดินทางไปตลอดรอดฟังพี่สวดมนต์เวลาไปแสดงแอนจะเห็นใช่ไหมว่า
ใช่
ก่อนจะแสดงพี่จะสวดมนต์ไหว้ครูแล้วหลังแสดงพี่ก็สวดมนต์ตอนเช้าก่อนเดินทางเพราะขออะไรขอความปลอดภัยแล้วพี่ก็ทำบุญตลอด
อืม อืม
ทำบุญโดยเฉพาะกับการเดินทางนี้ทำไปเลยเพื่อมันก็เหมือนแบบเราก็ไม่รู้แหละเนาะแต่ว่าพี่เชื่อแบบนั้นว่าเราทำให้ทานให้ช่วยเหลือคนที่
อืม
ด้อยกว่าเราอ่ะมันสิเหตุให้เราแบบ ไม่ได้เสียเรื่องพวกนี้
หนูก็เชื่อว่าหลายๆคนก็มาคิดแหมมันมีอยู่แล้วแหละแบบแรกที่หลายๆคนชอบคิดว่าอุ้ยจัดคอนเสิร์ตหวังอะไร เงิน ทำกลุ่มปิดหวังอะไรได้อะไรคือบางคนน่ะเอาจำนวนบัตรเราไปคำนวณเป็นเงินเป็นแบบจบเจือนะอยากรู้ว่าเขาได้จะเท่าใดเท่าใดอย่างสินะแต่เราอยากจะบอกในสิ่งหนึ่งที่เราเป็นคนหนึ่งที่เราไม่ได้เฟกหรือเราสร้างไม่ต้องการสร้างภาพใดๆเนาะไม่ต้องการให้คนมาเห็นใจในส่วนนี้เหมือนกันแต่ว่าคือสิ่งที่เราทำมาตลอดมันเป็นการแบบ มันเป็นการหล่อเลี้ยงคนชีวิตคนแล้วมันก็เป็นการแบบทำเพื่อที่ให้ได้ความอยู่รอดของเราแต่เราไม่ได้แบบ ว่าจะไปแบบหวังรวยหวังแบบหวังให้มันแบบว่า ได้กำไรจากตรงนี้อะไรอย่างเงี้ย คือเราทำด้วยใจจริงๆทำด้วยใจจริงๆอันนี้คืออยากจะบอกนะคะ คือบางเผื่อพูดไปเผื่อบางคนเขาแบบว่าเขาคิดว่าเราแบบ เอ้ยแบบคือไม่แต่ขายบัตรคือไม่แต่อย่างว่าอย่างสิหรือบางทีเราก็ยังเคยคิดถึงเรื่องของคนอื่นเลยเอ้ยว่า อาจจะเคยเห็นบุญน้ำกันมาแล้วมันอาจจะเป็นบุญสัมพันธ์กันเหมือนที่ทุกคนพูดแล้วเราก็มีความสัมพันธ์กันมีบุญสัมพันธ์กันมันก็เลยกลายเป็นแบบ นั่นแหละ มันก็ให้เกิดพลัง
เขายืมสอเขียนคิ้วหน่อยของเขามันกิน
เอา
ของเขามันกินแล้ว
กินจังไหนเขาจะเอาผู้ซื้อมาให้หลายอยู่
อันนั้นเอาไว้บ้างเอาไว้ในตู้กระจก เอาไว้ใช้ปีหน้า
อันนี้พี่ตาใส่ก็ออกมาใส่เลยเด้อจ้า จงหลายๆจ้ามัน สีเนาด้วยจ้า อันนี้พ่อบริจาค
กับเพื่อที่
หัวใจเอากลับไหมหัวใจ
ไม่ฝากไปไหน ไม่ฝากไปไหน ไม่ชอบเสื้อแบบนี้
ชอบเสื้อหรือว่าชอบคนซื้อให้
ชอบคนซื้อให้ครับ
ทีมเราเนี่ยนะคะเราจะมีการจับฉลากว่า เวลาเราพักโรงแรมเนี่ย เราจะได้พักกับใคร ห้องได้พักกับใครบางวันก็ได้พักกับโยก อะไรอย่างเงี้ย แต่บังเอิญว่าวันนี้ก็จับฉลากก็ <laughs> จับฉลากแล้วก็ได้รูมเมทแบบ นั่นแหละ แบบเหมือนเป็นไฟบังคับยังไงไม่รู้ <laughs> อย่าหัว จับฉลากก็ได้รูมเมท คนที่คุณก็รู้ว่าใคร จริงๆเขาไม่ให้อยู่ห้องด้วยกันเด้เพราะว่าจะตีกัน เหล็กล็อกแมน จะสิให้จับเห็นอย่างก็สิมาล็อก ฮะ แล้วคือแกอันนี้ออก มือนั่นแหม แกอัน พี่แกะพลาสติกแป้งออก เฮียได้ปะเนี่ย รุ่นพี่เมื่อ เจ้าเริ่มเล่านิทานเป็นคือบอสแล้ว ใครจะมาเล่านิทานเหมือนแกเนาะแกเล่าเป็นเรื่องเป็นราว มีหอดเทวดานางฟ้าคุณจะมาบอกอีหยังมาแน่ อย่าไปฟังเล่าหลายเด้อ มูเจ้า